สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ทุ่งสว่างนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะ งวดนี้ปู่จะเดินทางให้ตัวใดนะคะ ปู่จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด แนวทางของปู่ไม่หลายคู่ไม่หลายตัวนะคะคุณผู้ชม หน่อยคู่หน่อยโตนะคะ เอาจะเป็นจังใดงวดนี้มาฟังน้ำกันเพื่อมักเพื่อชอบนะคะ เพื่อเป็นจังบุญนะคะคุณผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
บรรยากาศฝนตกฝนตกริน
เออฝนตกลิ้นบ่ได้เฮ็ดหยัง
<laughs> บรรยากาศฝนตกรินพี่น้อง
บ่ บ่ได้ไปทอดเทียน
เออบ่ได้มีงานทอดเทียนอยู่ปูตอบ่ได้ไป
โอ้ยเร่งพอหยัง
อ่า
เดือนนี้ทั้งเดือนน่ะ
เดือนนี้ทั้งเดือนพี่น้องช่วงนี้เป็นงานบุญทอดเทียนพี่น้องนะครับงานของมือปูกับบ่ได้มาดอกพี่น้อง ของปูวันที่ไหนปูสิบ
สิบเท่าใดล่ะ
สิบสิงหาบ่ปู
ที่เฮ็ดไปแล้วมัน
งานบุญอยู่วัดนี่แม่ปู
เออบุญอยู่วัดน่ะวันที่เท่าใดบ่รู้
อ่าผ่านมาแล้วพี่น้อง
เออผ่านมาแล้ว
อืมเอาปูไอ้ที่เพิ่นได้มาสายปูเถาเขาเจ้าได้มาไปงวดนี่ปู
บ่
ท่านได้มา
อืม
ยังท่านได้มาได้อพี่น้องเด้อนะครับตั้งแต่ผุนมางวดนั้นเนาะที่เขาเจ้าได้มาสี่ตัวมันเป็นเลข
อืม
แต่มันก็มาทั้งสองสี่ทั้ง
เครื่องสองหก
ทั้งสองหกพี่น้อง
อืมอืม
ค่ะ
งวดนะแต่ว่ายังท่านได้มาบ่เป็นหยังนี่ละงวดนี้ละมาฟังน้ำปูนี่ละท่านผู้ชมหาได้โชคน้ำปู
งวดงวดว่าหั้นเขาเจ้าก็เขาอยู่แต่ว่าเขาเจ้าอั่นไปเน้นเอาหกเจ็ด
โอ้แต่ว่าเขาอยู่ต่อให้เจ้าเป็นไปเน้นตัวเน้นให้เจ้าหกเจ็ด
อืมอืมมื้อมื้อนั้นออกไป
เขาตัวใดปูเขาตัวใด
เขาหกห้า
หกหาแต่ว่าตัวเน้นให้เจ้าไปเน้นหกเจ็ด
อ่า อืม
อืม
มันเป็นก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะแล้วมาจั่งซี้ล่ะ
เออ อืม
มามาจั่งซี้ล่ะ
โอ้มันก็มี
อืมอ่า
มันจะเป็นปริศนาแน่พี่น้องตัวตัวเลขจะเป็นปริศนาแน่ให้เจ้าเลยไปเน้นหกเจ็ด
อืม เขาเจ้าก็ได้
แต่หกหาให้เจ้าก็ได้อยู่
หกห้าเขาเจ้าก็ได้อยู่
อืมเอามาฟังน้ำกันของปูงวดนี้พี่น้องหาได้โชคงวดนี้ตัวไหนละปูงวดไหน
มักห้าเก้าสามอะ
ห้าเก้าสามสามตัวเลย
อืม
โอ
อืม้
นี่ละปูมาให้หลายตัวนี่พี่น้องปูทุ่งสว่างเนี่ยหนึ่งกันยายนหกแปด
อืม
สามตัวห้าเก้าสาม
อืม
อ่า
อืมล่างหกหนึ่ง
ล่างหกหนึ่ง
อืม
อืม
เท่านี้ล่ะ
อืม ห้าเก้าสามล่างหกหนึ่ง
ล่าง พี่น้อง ของปูนี่บ่ต้องเอาหลายตัวแอบ ถูกเป็นถูก บ่ถูกก็คือบ่ถูกเท่านั้นเลยพี่น้องอืม
บ่ถูกบ่ถูกก็เสียจังซี้นะ
บ่เอ่อบ่ถูกก็คือบ่ถูก
อืมเออ
อ่า ตามนี้คักหาเก้าสามนะปูเนาะ
อืม
อ่า นะครับบ่หลายตัวดอกท่านผู้ชมนะครับปูให้บ่หลายตัว
อืม อืม
อืม นี่ไปเบิ่งเลย เอฟ ซี จะรอ
อืม
ท่านผู้ชมนี่ นะครับปูทุ่งสว่างเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ห้าเก้าสาม นะครับ ถ้าสองตัวมาคักๆมักตัวใดปู
อืม มักห้าสาม
เอ้าบ่เป็นเก้าสามติปู
อืม
มักหาสาม
อืมห้าสาม
เอ้าเดี๋ยวเบาเถาวงนึกว่าหาเก้าสามนึกว่าปูจะเน้นเก้าสามบ่แม่นตัวนี้
มักห้าสาม
มักหาสาม โอ้ บ่าวเถาเดี๋ยววงให้เลยเด้ อ่า
แต่คันตามสูตรมันอยู่เก้าสามบ่เออ
เออตามสูตรเป็นเก้าสามมาปู
เออ
ตาคือคืออ่าความมักปูนี่คือหาสาม
เออ
อ่าพี่น้องปูเน้นนี่เด้อแต่ว่าถ้าตามสูตรปูหาเก้าสามก็คือเก้าสาม
อืม
หาเก้านี่บ่มักบ่ปูหาเก้านะ
อยู่เก้าสาม บ่ค่อย
เอออืมสัญจรนี่ปูงวดเนี่ย
เออแม่นสัญจร
อืม สัญจรนี่งวดเนี่ย
อืม
อืม อืม
นี่ก็บ่ค่อยเข้ามันคือสูตรมันเนาะ
ครับ
สูตรติดไปตามอืม
อืม แต่ปูให้บ่หลายตัวดอกพี่น้องนับเม็ดเดียวจะบอกกลับเป็นเก้าหนึ่งบ่ละปูหกหนึ่ง
เออจากแล้วมันเฮ็ดเป็นมาหลาย
<laughs> นะหาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อหาเก้าสามก็ได้หาลอตเตอรี่ไว้อ่า นะครับหาลอตเตอรี่ไว้เพื่อได้รางวัลเลขท้ายสามตัว
อืม
หาเป็นจักบุญหาได้รางวัลใหญ่น้ำเพิ่นนะครับหาได้เฮ้ได้เพิ่นว่า
อืม
ถูกรางวัลใหญ่เพิ่นว่าอืม
อืม
ห้าเก้าสามพี่น้องปูนี่ปูเน้นหาสามเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าตามสูตรกับเก้าสามนี่แหละบ่าวเฒ่าก็นึกว่าเอ้าหาเก้าสามปูจะเน้นเก้าสาม ปูว่าหาสามปูมัก
มัก
หาสามนี่ตัวมัก
มักเฉพาะก็ว่า
อักเฉพาะเออ
มักเฉพาะก็
แบบหาเก้าเก้าสามกับตัวร่องไว้แต่ว่าเบาเถาวงไปแล้วก็เอาเน้นไปรถพี่น้องสองคู่นี่
ตัวตรงมันก็เก้าสาม
อ่าแต่ว่าปูว่าถ้าตามสูตรมันกับเก้าสามนั่นแหละ
อืม
ล่างหกหนึ่งคู่เดียวบ่ปู
แม่นหกหนึ่ง
หกหนึ่งคู่เดียว
ได้ได้หกเนาะ
อืม
ได้หกก็มาหกหนึ่ง
มันก็จะเข้าตัวตั้งแต่ตะกี้พี่น้องงวดใดที่พอปูงวดนั้น
อืม
แปดสามหรือสามแปดปู
สามแปด
สาม
ที่ปูได้ลอตเตอรี่ปูก็บอกหยิบลอตเตอรี่คู่เดียวปูจะ
ค่ะ
เลขทีละคู่บ่หลายตัวพี่น้อง
อืม
นะครับ บ่มักกับเบิ่งไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้ามักพี่น้องเป็นแนวทางนะปู่ทุ่งสว่างหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง
อืม อืม
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขันทั้งท่านนี่มักบ่มักก็บ่เป็นหยังดอกเบิ่งเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละ
มันก็ผ่านไปเนาะ
อ่าจะมาของปูบ่
มันก็คือ
เออนะครับปูก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดพี่น้อง เออนะครับปูก็ให้ตามสูตรตามนั้นไป
<chuckles> ถ้ามันรู้ประตูโขงมันแล้วได้
<laughs> ขันมันหูปูว่าประตูประตูโค้งได้แล้วนะปู
<laughs>
<laughs> กันมันหูประตูโค้งแล้วแล้วปูว่า
เออ
เออนะครับ ก็จังว่าอันนี้พี่น้อง บ่าวเฒ่าไทยเจดีย์พนุนี่แหละพี่น้องเพิ่นมาจุดในเจดีย์นี่ละ
อืม
นะมาขอ ขอโชคอยู่เจดีย์นี่แหละแต่ว่าพ่อเพิ่นมักคักเพิ่นว่าจุดอยู่เจดีย์ตรงกันกับจุดอยู่ภูมิอยู่หน้าเพิ่น
อืม
อยู่หน้าจุดได้เจ็ดเก้าเก้า
อืม
มาจุดได้อยู่นี่เจ็ดเก้าศูนย์
อืม
ตรงกันเจ็ดเก้าเพิ่นว่าอธิษฐานว่าถ้าเป็นจังบุญพี่น้อง หาได้โชคได้หมานเนาะ
อืม
อา เอฟ ซี ได้โชคได้หมานเพราะว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดถนนรอบศาลารอบเจดีย์เป็นนี่เลยพี่น้องถนนรอบ เป็นถนนรอบเทบ่บ่แม่นถนนดอกพี่น้องก็จะที่เป็นเทพื้นนะ
เทพื้นวัด
เอ่อเทพื้นวัดให้มันดีธรรมดามันเป็น
อืม
เป็นหินแห่
เออเป็นเงี้ย
หินแห่กับทางก็ดีเด้อปูเขามาในวัดดีอยู่พี่น้องแต่เพิ่นก็อยากเป็นเทเทปูนพี่น้องรอบเจดีย์นี่ละรอบเจดีย์รอบศาลา นะครับแต่ว่าก็มันก็ก็ต้องใช้เวลาแหละพี่น้องนะครับนะ เลยว่าฮะ ได้ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปละเลยบอกว่า หาเป็นจังบุญหาเพิ่นให้ถูก
มันมีผู้มาบ่นเงินบ่
อ่า
บ่นแล้วก็ไปถือเลขอ่ะ
อ่า
เออเฮ็ดนาคให้ใหม่อะเด้
ที่เพิ่นมาทาสีหน้ากันบ่ปู่เออโอ้พี่น้อง
เอ อ ไปบ่นต่ออีกสิซื้ออันอิหยังก็ไอ้ลูกแก้วน่ะ
เออ เออ เออ
ไม่ถือเลขแล้วซัดเลขแล้วอีก
เออ เออ
<laughs> ไอ้คนเฮ็ดนั่นก็ได้
เออ อืมอ่าพี่น้องผู้เขาเจ้ามาบ่นเขาเจ้าก็จะได้โชคดีเด้พี่น้อง
เออ เออ
เขาเจ้ามาบ่นนะครับพี่น้อง
เอาท่าเราเลยว่ะ
เนี่ยเจดีย์นี่เขามาขอเขามาขอขอพรใดมาปู
ได้
นี่
อืม
อันนี้เป็นเจดีย์
ครอบหลวงปู่ดำองค์เก่าอ่ะ
อ๋อเป็นเจดีย์เพิ่นสร้างครอบปู่ดำองค์เก่าได้พี่น้องได้นี่เจดีย์นี่พี่น้องเจดีย์ใหญ่
อยู่มาแต่สมัยโบราณแล้ว
นะครับ ผู้ใดเดินเดินทางมาได้พี่น้องปู่อ่าวัดทุ่งสว่างพี่น้องนะครับ ตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนนี่แหละพี่น้อง
ขอพรขอหยังอ่ะที่
จังหวัด พรเขามากราบ
ขอพรสำเร็จเล่มบ่ค่ะปู่
อืม
พวกซุ่มไปสอบไปหยังก็มาขอ
มาขอพรเออ
อืมมาขอพรจาก
มาขอพรพี่น้องเขาจะเฮ็ดหยัง
ในเจดีย์นี่
อืม
เป็นปู่ดำติค่ะ
มา
เออผู้ดำ
ปู่
ปู่ดำ เออพี่น้องจะเป็น
สร้างครอบไว้
จะเป็นเจดีย์นะครับด้านบ่าวเฒ่าเองท่านเด็กปูบอกคนเขาปูก็บอกว่าเขาเขาไปกราบไหว้พี่น้องนี่เจดีย์เจดีย์ใหญ่นี่เพิ่นสร้างขึ้นนี่ครับครอบครอบองค์ปู่ดำ
เพิ่นล่ะมัน มันมีเท่านั้น
เออ
หินมีขั้นตัด
ค่ะ
ปูว่านะผม
มีไง
ผู้ใดจะเฮ็ดหยังจะหยังสิพี่น้องก็จะก็มาบ่นอ่ามาบ่นมาบานมาขอ นะผู้ใดอยากเดินทางมาขอพรอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะมาขอพรน้ำปู นะท่านผู้ชมอ่านี่แหละวัดทุ่งสว่างเฮานี่แหละปู่ดำพี่น้อง ปูว่าไปใส่รถปกปักรักษาในการเดินทาง
นะ
โอ
โอ้้พี่น้องนี่ท่านผู้ชม
งามเนาะ
สาธุโอ้ งาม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  เป็นจังบุญเด้อมื้อนี้
อืมไปรักษาตัว
เป็นจังบุญพี่น้องนี่ เป็นจังบุญบุญปักปกปักรักษาเฮาหันหันเพิ่นไปทางหน้าสิมาปู
เออก็หันไปข้างหน้า
หันไปทางหน้ารถเนาะ
เออ
พี่น้องเวลานี่ท่านผู้ชมเพิ่นมาก็จะมี
มีพระสอบันทึก
เออองค์ปู่ดำ หลวงพ่อทองดำบ่ปู
อืม
วัดบ้านดงพี่น้องนี่วัดบ้านดงวัดทุ่งสว่าง นี่ท่านผู้ชมโอ้สาธุ เอ่อโชคมาไอโชคได้พี่น้องได้โชคได้เฮงได้มานแล้ว นะเป็นจังบุญ
องค์องค์เก่าก็สิเป็นแบบนี้แหละ
ละปูองค์เก่าเป็นสีเลย
อืม
เออรูปร่างเพิ่น
อยู่ในเจดีย์อยู่ในในเจดีย์สีเลยบ่ปู
ค่ะอยู่ในเจดีย์
เออองค์กลาง
พี่น้องเขามากราบมาไหว้ได้ได้อพี่น้องได้อใน
แต่มัน
ในเจดีย์นี่
รอกว่าเพิ่นสี่เที่ยล่ะ
โอ้ ค่ะ
อืม
มันก็เลยองค์ใหญ่
เอามาเบิ่งแหน่บ่าวเฒ่า
อืมเอาเมนูเอา
อันนี้องค์แท้เด้อ
โอ้เป็นจั่งบุญเนาะ
อืม เป็นจังบุญ
อันนี้องค์แท้
สาธุเด้อปู่เด้อ
ปูเอาให้
ปู่งาม
อืม
องค์งามเนาะ
พี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องได้อ
ไปจะติดหน้ารถเอ้า
ได้อ่าปูหน้าไปไปไปปกปักรักษาในรถพี่น้องนี่ปูเพิ่นปูเพิ่นให้บ่าวเฒ่าเอาไปปกปักรักษาเพิ่นว่ามี พระปกปักรักษาไปบ่าวเฒ่ามีอยู่ครับปูทวดแต่ว่าก็จะไปไว้เพิ่นใส่ข้างกันให้เพิ่นปกปักรักษาซอยกัน
ข้างกัน
ซอยกันดันซอยกันอยู่ <laughs> ในรถ
แต่ว่า
ในรถก็หลายตัวพี่น้องอยู่ไอ้ก็อยู่นั่นเป้าทักก็หอยเป็นพ่วงเป็นพัวอยู่
คันตกหลุมนี่ช่วยโยบ่ได้เดะ <laughs>
ของดีอ่า ของของดีของขลังนี่บ่าวเฒ่าใส่ไว้เต็มรถแล้วพี่น้องเออให้เพิ่นซอยปกปักรักษาแคป
อย่านิ่งกันเด้อปู่เด้อ
เอออย่านิ่งกันปูร่วมพลังกันซอยกัน <laughs>
<laughs>
เออเอาพี่น้องนี่ครับผมแคปหน้าจอครับปู่ทุ่งสว่างนะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อเป็นแนวทางนะครับเออปูว่าล่องเบิง นะพาได้โชคได้มันห้าเก้าสามหาลอตเตอรี่ไว้ นะแต่ว่าถ้าตัวเน้นตามตามสูตรกับเก้าสามพี่น้องแต่ว่าตัวมักปูมักคักคือหาสามหาเก้าก็เป็นตัวร่องล่างหกหนึ่งเม็ดเดียว นะครับหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม นะครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับ สาธุด้วยพี่น้องนี่บ่าวเฒ่าได้องค์หลวงปู่ทองดำ นะครับหลวงปู่ทองดำไปปก
ปู่ดำ
ทองดำนี่หลวงปู่ทองดำ
ทองดำ <chuckles>
เอ่อแต่เพิ่น
ที่ ก่อเจดีย์ขึ้นมานะก็เลย
เอ่อเพิ่นเจอว่าปู่
โอ้
เลย
ดำ
ค่ะ
สร้างสร้างเพิ่นรุ่นแรก
พี่น้อง
โอ้ สร้างรุ่นแรก
โอ้ย เอฟเอฟ
มีหลายบ่ค่ะปู่
เอฟซีเห็นแล้วเพิ่นทาเพิ่นอยากมาบูชา
มีหลายบ่ค่ะ
เหลืออยู่
นี่
ว่าหกเจ็ด บ่มีละ
อ่ะเอาพี่น้อง้
โอ
ถ้าผู้ใด
จงไว้จงไว้จะให้โยม
ญาติโยม
โอ้ ค่ะ
อ่ะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้บูชากับมาหาปูเนี่ยพี่น้อง
อืม
ปูทุ่งสว่างพี่น้องบ้านดุงนี่แหละนะครับตำบล ทุ่งฝนบปู
เออ
อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีมาบูชาน้ำปูเอาพี่น้อง นะครับท่านผู้ชม เอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนนะครับให้โชคให้มานนะครับพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้ได้โชคได้หมานนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ